สื่อเนี่ยจะทำหน้าที่เช็คบิลนักการเมืองแบบนี้ยังไงอ่ะเช่นสมมุติผมเป็นคนที่รักชาติ
อืม
แล้วผมเคลิ้มเวลาคุณอนุทินบอกว่าจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู
อืม
นะครับแล้วตอนนี้คุณอนุทินทำเฉยๆเนี่ยสมมติคุณเป็นสื่อแบบแนวรักชาตินะคุณก็ต้องไล่บี้อนุทินใช่ไหม
อืม
เอาอนุทินพี่หนูทำไมพี่เบี้ยวพวกผมล่ะครับพี่รักชาติ
เออ อืมอืม
พวกผมเนี่ยจะเชียร์พี่เพราะพี่จะเลิก เอ็ม โอ ยู
อืม
ตอนนี้พี่ไม่เลิกแล้วเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่เลือกพี่ได้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันกลายเป็นว่าปั่นกระแสว่าใครรักชาติต้องเลือกอนุทิน
อาอาอา
อืม
อืม
อ้าวแต่อนุทินตอนแรกบอกจะเลิก เอ็ม โอ ยู เอาใจคนรักชาติ
เออ
แล้วตอนนี้อนุทินไม่เลิก เอ็ม โอ ยู ทำไมคนรักชาติต้องอ้างว่าเราต้องไปเลือกอนุทิน
เออ
อืม
แสดงว่า
และการการไม่ฟังอเมริกาแล้วเดี๋ยวหาตลาดใหม่ได้
เออ
หาได้ยังไง
ซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วและ
เป็นไปไม่ได้
เออ
ทีทำไงต้องตามเรื่องไหม
เออเออ
เออ
ใช่ไหมครับหรือในสุดแล้วคนที่อ้างว่ารักชาติจริงๆก็ไม่ได้รักชาติ
ก็นี่ไง
แต่ต้องการลากคนที่รักชาติไปเลือกอนุทิน
นี่ไง
มันไม่เหมือนกันนะครับคือรักชาติไม่ใช่ปัญหานะครับ
อืม
แต่การเอาชาติไปช่วยอนุทินเป็นปัญหาเพราะชาติเป็นเครื่องมือให้ใครไม่ได้
อืม
ไม่ควรจะมีใครเอาความรักชาติไปช่วยเพื่อไทยช่วยอนุทินช่วยพรรคประชาชนช่วยพรรคประชาธิปัตย์ช่วยพรรครักชาติช่วยพรรครวมไทยสร้างชาติชาติไม่ควรจะเป็นเครื่องมือให้ใครเอาไปประเคนให้พรรคไหนเลย
เห็นด้วยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เออ จะรักหรือไม่รักไม่ควรมีการเอาชาติไปเป็นเครื่องมือให้พรรคไหน
อืม
เลยแม้แต่พรรคเดียว
อืม
ซึ่งทุกวันนี้มันเป็นไง